สวัสดีค่ะ ดิฉันนงรักปัตเลอร์ นี่คือพื้นที่ของคนชอบอ่านและชอบแชร์ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องหลบมุมอ่านหนังสืออยู่คนเดียว แต่จะชวนทุกคนมาฟังและสร้างแรงบันดาลใจในการอ่านไปพร้อมๆกัน กับหลบมุมอ่านค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังรายการหลบมุมอ่านทาง Thai PBS Podcast วันนี้ดิฉันนงลักษณ์ บัตเลอร์ค่ะ อยู่กับอาจารย์งามศุกร์ รัตนเสถียร ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา รวมถึงเป็นเจ้าของเพจที่มีชื่อว่าห้องหนังสือเดยาพอ ซึ่งมีการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของการอ่าน ในเรื่องของการเขียน ในเรื่องของภาพยนตร์ แล้วก็ในเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วก็สันติศึกษา เพื่อนำเสนอให้กับผู้ที่เข้าไปติดตามเพจได้อ่านด้วย วันนี้ชวนอาจารย์มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือ โดยประเด็นที่เราจะคุยกันนั่นก็คือ จะเป็นในเรื่องของปิตาธิปไตยหรือว่าชายเป็นใหญ่ในตัวบทของงานเขียน ซึ่งมันจะมีอีกคำหนึ่งที่เขาจะใช้พูดกันในเรื่องของวันนี้นั่นก็คือ mansplaining ด้วยเป็นอย่างไรเนี่ยเราจะคุยกันกับอาจารย์งามศุกร์ หนังสือมีทั้งหมด4เล่มที่จะคุยกันในวันนี้ก็เตรียมกันมานะคะ อย่างเล่มแรกเนี่ยชวนเธอกลับมา ที่คาเฟ่ลูสนะคะเป็นงานเขียน ของนักเขียนชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฟูมิเอะ คนโดแปลเป็นภาษาไทยโดยคุณกนกวรรณ เกตชัยมาศเล่มนี้อาจารย์งามศุกร์จะพาเราไปค้นหานะประเด็นนี้กันที่เราตั้งกันไว้เพราะว่าจัดมาเป็นหมวดหมู่อย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เราเข้าถึงในเรื่องของประเด็นได้อย่างเฉียบคมแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นเล่มนี้เห็นประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของความเป็นปิตาธิปไตยบ้างล่ะในเรื่องเสียงของผู้หญิงบ้างล่ะโดยงานในเชิงของ ชวนเธอกลับมาที่คาเฟ่ลูสเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของความแบบว่าเป็นหนังสืออ่านแบบแนวพักใจนะฮิวใจเราด้วยอันนึงแล้วก็เรื่องนี้สถานการณ์มันอยู่ในช่วงของโควิดนะแล้วมันก็มีการเจอกันของ ตัวละครสองคนในความเป็นเพื่อนหญิงกันแล้วก็ยังมีพูดถึงในเรื่องของประเด็นที่มันร่วมสมัยนั่นก็คือสงครามรัสเซียยูเครนด้วยเข้ามาแล้วผู้คนอยู่อย่างไรในช่วงของ ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด 2019 ที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีบรรยากาศอื่นๆนะคะในเรื่องนี้ที่ดิฉันค้นพบนะคะอย่างเช่นเรื่องของฟู้ดทรัคอันนี้ก็จะเห็นในเชิงของวัฒนธรรมอาหารนะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการกินอยู่ของผู้คนแล้วก็เป็น pop culture อีกรูปแบบหนึ่งในสังคมร่วมสมัยเชิญอาจารย์แลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนงลักษณ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ชวนมาเนาะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่3ที่รายการหลบมุมอ่านชวนมาคุยอะนะคะ คือจริงๆแล้วตอนที่เราเริ่มคิดกันเนาะ ก็มาจากหนังสือเล่มที่ว่าค่ะ ชวนเธอกลับมาที่คาเฟ่รูสนะคะ ตอนนั้นก็เราเน้นประเด็นเรื่อง mansplaining อะนะคะ แล้วก็จริงๆมีคนที่แปลเป็นภาษาไทยอยู่อย่างโตมอนเนาะ ชายผู้รู้ดีทุกเรื่องอะค่ะหรือว่าคุณพันนิกาที่ใช้คำว่าคุณพ่อรู้ดีเนาะ เราเริ่มจากจุดนี้เนาะที่จะชวนกันมาคุยในวันนี้อะค่ะ แต่ว่าพอตัวเองกลับไปอ่านในรายละเอียดเนาะ แล้วก็รวมทั้งดูจุดยืนของสำนักพิมพ์อะค่ะ คือมันเหมือนว่าสำนักพิมพ์ Sunday Afternoon เนาะ ซึ่งเป็นเครือข่ายของ Typhoon Studio อะค่ะ เขาก็บอกว่าเขาพูดถึงวรรณกรรมแปลญี่ปุ่น แล้วก็บันทึกการเดินทางอะค่ะ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงอาหารการเดินทางเนาะ อันเนี้ยก็น่าสนใจอะค่ะ ซึ่งมาถึงไอชวนเธอกลับมาที่คาเฟ่โรสอะค่ะ เหมือนเรื่องทั้งหมดมันมีประมาณ10เรื่องนะคะ ในเรื่องย่อยอย่างที่คุณนงรักได้พูดไปแล้วเนาะว่ามันจะมีตัวละครหลัก2ตัวก็คือเอโกะกับ มาโดกะนะคะ แต่มันน่าสนใจพอตัวเองกลับมาอ่านอีกรอบเนาะ คืออ่านไปเมื่อมีนาปลายมีนาค่ะ กลับมาอ่านเรากลับพบว่าผู้เขียนคนนี้ค่ะ นอกจากเรื่อง mansplaining ที่เราสนใจกันแล้วเนาะ มันมีรายละเอียดอื่นๆที่ ผู้เขียน แนะนำเราผ่านตัวละครนะคะ พูดถึงชัดเจนมากเรื่องความเท่าเทียมเนาะ พูดถึงความเท่าเทียมทางเพศ คุณค่าของคน การคิดถึงคนอื่นนะคะ ในแต่ละบทอ่ะ แล้วก็เรื่องวัฒนธรรมการกินนี้ก็พูดถึงทำให้เราเรียนรู้เรื่องของโลกที่มันอยู่นอกเหนือจากที่เรารับรู้นะ ที่เป็นบ้านเกิดเราอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าการแต่งงานความรับผิดชอบของงานที่ถูกลดทอนลงหลังจากการแต่งงานอะไรพวกนี้ค่ะ และสำหรับตัวเองที่น่าสนใจ เอโกะก็มักจะตัวละครเอกอีกตัวนึงเนาะ จะพูดถึงเรื่องของจินตนาการนะคะ เยอะมากนะคะ คิดว่าหนังสือเล่มนี้สำหรับคนที่สนใจเรื่อง gender อยากแนะนำให้อ่านเลยอะค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะพาไปรู้จักเรื่องของ mansplaining อะนะคะ
ถือเรียกได้ว่าเป็น
ที่ว่าชายผู้รู้ดีค่ะ
101กันไปก่อนนะเริ่มที่เรื่องที่มัน
ค่ะค่ะ
ค่อนข้างจะอ่านง่ายด้วยแล้วเราก็พลิ้วๆไหวๆไปกับเรื่องนะคะสนุกนะคะรื่นรมไปด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ คือตัวเองก็ทำการบ้านอีกนิดหน่อยอะค่ะ คุณนงรักว่า
อืม
เอ้ย เราทำไมเราสนใจอันนี้เนาะ ทำไมมันถึงแตะใจเราอะค่ะ แล้วเราก็ไปดูว่าคนที่รีวิวหนังสือเล่มนี้อะ มีใครพูดถึงเรื่องนี้อย่างที่เราสองคนสนใจเนาะ กลับว่าน้อยมากเลยอะค่ะ มีนิดหน่อยที่แค่โค้ดคำมานะคะ ที่พูดถึงเรื่องไอ้ความเป็นผู้ชายที่พยายามที่จะมีอยู่เหนือผู้หญิงอะค่ะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็น่าสนใจมาก
อืม
คือเราจะอ่านมันแบบสบายๆก็ได้เนาะ แต่คนที่มีเลนส์ gender อย่างคุณนงลักษณ์หรือว่าตัวเองที่สนใจเรื่องนี้ เราจะเห็น ว่าผู้เขียนน่ะมีความรู้เรื่อง gender อย่างมากเลยอะค่ะแต่เขา คือพยายามหาประวัติด้วยเหมือนกันนะคะแต่หาไม่เจออะค่ะแต่คิดว่าผู้หญิงคนนี้นักเขียนผู้หญิงคนนี้ค่ะมีเลนส์ gender
มี
อย่างมากเนาะแล้วก็พาให้เราถ้าเราจะเอ๊ะเนาะเราก็จะแบบทำเราไปค้นหาค่ะเหมือนอย่างตัวเองเนาะเราก็ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนแม้ว่ามันจะถูกพูดกันมานานมากแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วมันมีการแปลหนังสือเดี๋ยวจะเป็นหนังสือเล่มที่3ที่เราจะพูดถึงอะค่ะนะคะในภาษาไทย
ค่ะ อืม อืมนะคะอันนี้คือเล่มแรกกันก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ในประเด็นหนึ่งอยากแลกเปลี่ยนนั่นก็คือในเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนแล้วมันก็มีบริบทของเรื่องโควิด -19 เข้ามาด้วยใช่ไหมคะ ทีเนี้ย
ใช่อะค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นการเล่าเรื่องผ่าน2เหตุการณ์น่ะซึ่ง2เหตุการณ์มันมีจุดร่วมเหมือนกันนั่นก็คือ ความสูญเสีย การแบบว่าการผู้คนล้มตายนะคะอันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งดังนั้นคือจริงๆเราอยากจะบอกว่าผู้ที่อ่านเนี่ยจะมองด้วยมุมไหนก็ได้จากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองแต่เผอิญวันนี้เราตั้งใจจะพูดประเด็นนี้กันนะคะว่าเอ๊ะเราไปเห็นในเล่มไหนกันบ้างนะจริงๆมันมีสอดแทรกนะไอ้ประเภทหนังสือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Feel Good ฮิวใจเนี่ยจากฝั่งเกาหลีกับญี่ปุ่นมีประเด็นของเรื่อง
ค่ะค่ะ
gender หรือว่าเพศสถานะเพศสภาพเพศภาวะใดๆก็แล้วแต่3คำนี้ที่เราพูดกันในภาษาไทยปรากฏให้พวกเราเนี่ยได้รับรู้ไปด้วยต่อมาอีกเล่มที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ1984 ของจอร์จ ออร์เวลซึ่งเป็นของนักเขียนชาวอังกฤษเล่มนี้แปลโดยคุณรัศมีเผ่าเหลืองทองและคุณอำนวยปฏิพัฒน์เผ่าพงศ์นะคะเรียกได้ว่านิตยสารไทม์เนี่ยจัดให้เป็น1ใน100นวนิยายที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งของอังกฤษนะคะตั้งแต่ปีคศ 1923 ถึงปี 2005 เมื่อพูดถึง 1984 คำหนึ่งที่เราจะค่อนข้างคุ้นหูนั่นก็คือคำว่าพี่เบิ้มหรือว่า Big Brother นะคะที่มันเหมือนตัวแทนหรือสัญลักษณ์หนึ่งที่นำเสนอให้เห็นว่าภาครัฐหรือว่าคนที่มีอำนาจน่ะพวกที่เป็นอำนาจนิยมเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ยคอยที่จะสอดส่องผู้คนในสังคมที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของตัวเองอย่างไรบ้างทั้งในเรื่องควบคุมเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ความเป็นส่วนตัวในเรื่องอื่นๆโดย อาจารย์งามสุขได้เกริ่นก่อนที่จะเข้ารายการหลบมุมอ่านว่า 1984 เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับเล่มแรกอันนี้พีเรียดต่างกันมากเลยนะ <laughs> อยากจะทราบเหมือนกันว่าจุดเชื่อมโยงที่เห็นคืออะไรคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เนาะที่เราสนใจเรื่อง mansplaining อะค่ะซึ่งมาจากคำว่า man บวก explaining ใช่ไหมคะเป็นเรื่องที่ผู้ชายพยายามที่จะ อธิบายผู้หญิงคือเหมือนอวดรู้อะค่ะโดยที่ ไม่คิดว่าผู้หญิงจะรู้อะค่ะใช่ไหมคือทำตัวเหนือแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของเพศเท่านั้นนะคะมันก็ยังมีข้อถกเถียงกันในเรื่องนี้กับคำที่มาใช้คำว่า mansplaining อะค่ะหรือว่าชายผู้รู้ดีทุกเรื่องอะนะคะทีนี้ที่มันน่าสนใจคือสำหรับที่ตัวเองไปค้นหาข้อมูลมานะคะแล้วจุดเชื่อมโยงที่ทำให้นึกถึง 1984 ก็คือเรื่องของหลักการ Newspeak อะค่ะที่มันถูกผนวกไว้ เป็นภาคผนวกของเล่มนะคะถ้าใครที่สนใจอ่านรายละเอียดนะคะก็ไปดูได้นะคะแต่ทีนี้ก็คือว่าก็อยากจะสรุปสั้นๆให้เห็นเนาะว่าไอ้หลักการของ Newspeak อะค่ะที่ตัวเองจะมาเชื่อมโยงกับ Mansplaining อะมันคืออะไรยังไงอะนะคะคือหลักการไอ้ Newspeak ที่ว่าในเรื่องนี้ซึ่งเป็นธีมหลักของ 1984 ก็คือการคิดค้นถ้อยคำขึ้นใหม่อะค่ะ พร้อมกับลบล้างถ้อยคำและความหมายที่มีอยู่เดิมนะคะออกเป็นจำนวนมากนะคะโดยศัพท์บัญญัติใหม่จะมีความหมายเฉพาะตายตัวและปิดโอกาสนะคะ ให้ผู้ใช้ภาษาสามารถเลือกถ้อยคำที่แสดงออกได้น้อยที่สุดอะค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างเนาะให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือคำว่าอิสระใช่ไหมคะ จะถูกใช้ในความหมายทางกายภาพเท่านั้นนะคะเช่นหมาเป็นอิสระจากหมัด นะคะหรือทุ่งนาเป็นอิสระจากวัชพืชคือมันทำให้รัฐเผด็จการเนี่ยค่ะอย่างที่คุณหลอดว่าไอ้ Big Brother เนาะที่มันคอยจับจ้องเราอ่ะมันพยายามที่จะจำกัดคำนะคะให้เราคิดได้แคบที่สุด ทำให้เราไม่สามารถที่จะ คิดขยายความเรื่องอิสระภาพเสรีภาพอะค่ะอันนี้คือใน Newspeak นะคะซึ่งมันก็จะน่าสนใจอย่างที่บอกว่าอย่างที่คุณนงรักบอกว่ามันระยะเวลาเล่มนี้กับไอ้คาเฟ่ลูสอะมันต่างกันมากเนาะ แต่จุดที่มันทำให้เห็นนะคะเรื่องอำนาจเนาะว่ารัฐเผด็จการนะคะใช้คำพูดถ้อยคำอะควบคุมประชาชนนะคะ แต่ใน Man's Explaining อะค่ะมันมาจากผู้หญิง นะคะที่ถูกกดทับแล้วก็เรียกร้องความเท่าเทียมอะค่ะเพราะว่า ในเรื่องนี้อะค่ะเรื่องการใช้ถ้อยคำแบบนี้มันก็เป็นการสู้กันเนาะมันมีทั้งการควบคุมแล้วมันมีการต่อต้านนะคะ แล้วก็อย่างของ Newspeak อะค่ะมันคือการลดคำลบคำแล้วทำให้ความหมายแคบลง แต่ในขณะเดียวกันไอ้ mansplaining อะค่ะมันจะขยายคำสร้างคำใหม่ทำให้ความหมายมันชัดขึ้นนะคะจากที่เราไม่เคยคิดเนาะว่าไอ้พฤติกรรมบางอย่างอะค่ะที่เราจะถูกขัดขวางไม่ให้เราพูดผู้ชายมักจะมาสอนเราทำตัวเหนือเราอะไรพวกนี้ค่ะพอมันมีคำเฉพาะของมันอะมันทำให้เราอะเข้าใจมากขึ้นอะนะคะแล้วก็มันไม่ใช่แค่ เข้าใจแค่เรื่องพฤติกรรมเท่านั้นเนาะมันจะไปเชื่อมโยงกับโครงสร้างระบบปิตาธิปไตยที่คุณนงลักษณ์พูดอะนะคะความมีอคติอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราเห็นชัดขึ้นเนาะเหมือนกับว่าพอเรามีคำที่เราเรียกได้อะค่ะเราพูดถึงมันได้พอเราพูดถึงมันได้เนี่ยเราจะตั้งคำถามกับมันได้อะค่ะ แล้วการที่เราตั้งคำถามได้เราก็จะเริ่มมีอำนาจต่อรองอะค่ะอันเนี้ยที่มันน่าสนใจเรื่องแนวคิด New Speak กับไอ้ mansplaining อะค่ะแล้วเข้าใจว่า ในช่วงที่ผ่านมากลุ่มพวกเฟมินิสต์นักต่อสู้ด้านเรื่องสิทธิสตรีทั้งหลายก็จะมีคำใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเราเห็นอาจจะอย่างดูในสังคมไทยเนาะเมื่อไม่นานเราก็จะพูดถึงเรื่องการ consent การจะมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะการที่แบบพูดถึง ความเป็นพิษของผู้ชายอะไรพวกนี้ค่ะ วัฒนธรรมข่มขืนอะไรพวกนี้ค่ะมันจะมีคำใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มันขยายความเชื่อมโยงให้เราเห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างนะคะอันนี้ค่ะที่เป็นจุดที่น่าสนใจอะค่ะเนาะ
ก็
1984โดยรัฐเผด็จการเนาะแต่ไอ้คาเฟ่รูสอะค่ะที่เป็นจุดให้เรามาเห็นไอ้ mansplaining อะมันคือ
ได้อย่างชัดเจนขึ้น
การใช้คำ ที่ อธิบายเนาะว่าเราถูกกระทำถูกกดทับยังไงอะค่ะโดยผู้หญิงสร้างมันขึ้นมาอะค่ะ
ก็ปิตาธิปไตยนี่ก็ถือว่าเป็นร่มใหญ่นะที่จะพาเราเดินเข้าไปสำรวจแล้วก็แกะรอยตรงนั้นชายเป็นใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
คำว่าชายนี่มันเป็นทั้งความหมายตรงรวมถึงความหมายที่แฝงในเชิงสัญลักษณ์ด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
คืออำนาจแล้วก็ยังเป็นอำนาจนำในสังคมด้วยดังนั้นเมื่อพูดถึงปิตาธิปไตยปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะเกิดอำนาจแล้วก็อำนาจนำหรือการต่อรองทางอำนาจเนี่ยได้ทั้งในบริบทของ ต่างเพศ เพศเดียวกันหรือว่าในความหลากหลายทางเพศได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่เราแค่รอว่ามันจะมีคำนิยามอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมัน
เกิดขึ้นมาอีกบ้างหลังจากนั้น อันหนึ่งที่อยากจะแลกเปลี่ยนใน
ค่ะ
1984 นั่นก็คือไปอ่านเจอในเว็บไซต์ของ BBC ได้พูดถึงเกี่ยวกับ 9 เรื่องเกี่ยวกับ 1984 ที่คุณอาจจะยังไม่รู้แต่ไปอ่านก็รู้แล้วนะคะนั่นก็คือทางศาสตราจารย์จอห์นโบเวนได้ตั้งข้อสังเกตว่าสมิธในเรื่องนะคะ เกลียดผู้หญิงอย่างมากและเสริมว่าเมื่อเขาเห็นจูเลียคนรักและพันธมิตรของเขาในการต่อต้านบิ๊กบราเธอร์เป็นครั้งแรกเขาบอกว่าเขาต้องการเฆี่ยนตีเธอจนตายด้วยกระบองยางแล้วตัวของจูเลียซึ่งเป็นคนรักของเขาเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการต่อต้านและการแหกคอกอย่างยิ่งนะคะอันนี้จากที่อ่านของเขามาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาใช้ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของซิกมันฟรอยด์เนี่ยเข้าไปวิเคราะห์ตัวตนของจูเลียด้วยว่าเป็นคนที่ไม่สยบยอมอย่างไรนะคะแล้วก็ยังพูดถึงประเด็นอื่นๆแต่นี่ดิฉันยกมาเฉพาะประเด็นที่มันเกี่ยวเนื่องกับที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะส่วนใน เล่มถัดไปที่อาจารย์เล็กงามสุขนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเรานั่นก็คือแต่ชอบชื่อหนังสือเล่มนี้เนาะ คำอธิบายจากเหล่าผู้ชายคนเก่งนะคะ Man Explain Things to Me เป็นงานของรีเบคก้า โซนิกนะคะแปลโดยซิรินมุ่งเจริญค่ะ เล่มนี้มันก็จะเห็นความตรงไปตรงมานะถ้าว่าพูดไปแล้วทีนี้เราไปดูว่า พอเราได้เห็นมาจากความซ่อนอยู่ในเรื่องแรกจากคาเฟ่ลูสมาเรื่อยๆแล้วก็เอาจากคาเฟ่ลูสเข้ากลับมามองใน1984ด้วยทีนี้พอมาเล่มที่มันตรงๆเลยที่พูดบอกว่าคำอธิบายจากเหล่าผู้ชายคนเก่งนะอาจารย์เล็กมองเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเล่มนี้
ค่ะ ค่ะเล่มนี้ก็น่าสนใจคือมันพิมพ์2ครั้งแล้วนะคะครั้งฉบับที่ตัวเองมีก็คือคำอธิบายจากเหล่าผู้ชายคนเก่งอะค่ะแต่เวอร์ชั่นแรกฉบับที่แปลครั้งแรกมันชื่อผู้ชายชอบอธิบายหลายสิ่งให้ฉันฟังนะคะมันน่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมสำนักพิมพ์
เปลี่ยนชื่อ
สำนักนิสิตสามย่านถึงได้เปลี่ยน แปลชื่อใหม่เนาะอันนี้ก็น่าสนใจอะค่ะนะคะคือ ที่เลือกเล่มนี้มาอีกนะคะก็เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับ Man's Explain เนาะอย่างที่เราคุยกันไปอะค่ะเข้าใจว่าคำที่ mansplaining เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งจากบทความของ รีเบคก้า โซนิตอะค่ะแล้วมันก็น่าสนใจว่าตอนที่เราพูดถึงฉากที่ในคาเฟ่ลูสใช่ไหมคะมันพูดถึงความรุนแรงในช่วงสงครามแล้วก็โควิดใช่ไหมคะแต่มันก็มีความรุนแรงในชีวิตประจำวันที่มันซ่อนอยู่อะค่ะเหมือน mansplaining อะที่มันอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะคือสิ่งที่ตัวเองกำลังจะบอกว่าสิ่งเล็กๆการกระทำเล็กๆเหล่านี้ค่ะที่มันเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวันน่ะมันก็เกิดจากโครงสร้างแล้วก็วัฒนธรรมที่ชายเป็นใหญ่เนาะหรือว่าวัฒนธรรมความรุนแรงอย่างเมื่อกี้ที่คุณนงลักษณ์พูดถึงการเฆี่ยนตีใน1984อ่ะใช่ไหมคะ
อืม
คือผู้ชายก็เฆี่ยนตีภรรยาได้เป็นปกติราวกับว่าผู้หญิงเป็นวัตถุอะค่ะแล้วเราก็ถูกสอนมาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะอยู่เนืองๆเนาะว่าผู้หญิงก็คือเหมือนเป็นวัตถุหนึ่งเป็นวัตถุทางเพศอะ แล้วเราข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ตลอดนะคะแล้วเราไม่ได้ตระหนักรู้อันนี้ราวกับว่าเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แต่ในโซนิตอะค่ะก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าไอ้อคติที่เกิดขึ้นการเหยียดเพศการทำให้ ความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องปกติอะ มันทำให้ความรุนแรงมันวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะค่ะอคติมันก็ยังอยู่เราอนุญาตให้ผู้ชายใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงอยู่ตลอดเวลานะคะอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาพยายามเสนอว่าให้เรากลับมาดูเรื่องการกระทำในเล็กๆเนี้ยค่ะแต่มันมีความหมายต่อความรุนแรงใน ในระบบใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ คืออย่างก่อนที่จะไปในลงเนาะอยากให้เห็นที่อาจารย์ชลิดาค่ะที่แกเขียนไว้ในคำนิยมเนาะ
อาจารย์ชลิดาพรส่งสัมพันธ์นะ
แกบอกว่า ใช่ใช่ใช่อะค่ะคือแกบอกว่าเสียงผู้หญิงอะมันไม่เท่ากับผู้ชายเนาะเพราะว่ามันมีความเชื่อเกี่ยวกับลักษณะแล้วก็ความสามารถทางเพศสภาพอะค่ะที่กำกับการมองเห็นเนาะแล้วก็การประเมินคนอื่นของผู้คนนะคะแต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับความเสมอภาคเนี่ย ไอ้เรื่องคือเราต้องกลับมาดูอีกหลายเรื่องอะนะคะโดยเฉพาะเรื่องการกระทำที่มันแบบเหมือนเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันเช่นการขัดจังหวะพูดการแทรกจนนำเสนอประเด็นไม่ได้นะคะแกยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมช่วงที่ทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันนะคะ ดีเบตการเรื่องการเลือกตั้งนะคะถ้าตัวเองจำไม่ผิดเนาะฮิลลารีถูกทรัมป์แทรกแซงอยู่ประมาณ50กว่าครั้งอะค่ะ นะคะแต่เราไม่นึกเนาะว่าอันเนี้ยมันเป็นการกระทำที่ผู้ชายอยู่เหนือเราอะค่ะแล้วก็มันเป็นความรุนแรงอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่เห็นเลือดเนื้ออย่างในสงครามยูเครนรัสเซียค่ะแต่มันทำให้อนุญาตให้เราใช้ความรุนแรงถึงเลือดถึงตัวการเฆี่ยนตีได้ง่ายขึ้นน่ะนะคะไม่แน่ใจว่าอธิบายยากไปหรือเปล่านะคะ
พออธิบายอย่างนี้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นอาจจะต้องกลับไปดูว่าในชีวิตประจำวันเราแต่ละวันอาจจะไม่ถึงขั้นไปจับผิดนะแต่ว่าอาจจะดูว่าดูเพื่อเข้าใจปรากฏการณ์ของคำนี้เนี่ยคำอธิบายจากเหล่าผู้ชายคนเก่งเนี่ยเล่มนี้ซึ่ง
ใช่ใช่ใช่อะค่ะ ค่ะ
คุณสิรินทร์มุ่งเจริญและคุณการชนกวงทองแท้เป็นผู้แปลให้กับพวกเราได้อ่านแล้วมีอาจารย์ชลิดาพรส่งสัมพันธ์และคุณพันนิกาวานิชเป็นผู้เขียนคำนิยมนะสำหรับเล่มนี้
ใช่อะค่ะ
ซึ่งกำลังมองว่าแต่ละเล่มที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยนะสามเล่มที่ผ่านมาเมื่อสักครู่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นนั่นก็คือเรากำลังเห็นว่าในแต่ละยุคสมัยมันมีการผลิตชุดความคิดเนี้ยปิตาธิปไตยที่ว่าชายเป็นใหญ่ในสังคมออกมาอย่างไรบ้างเรายังเห็นหลายๆเหตุการณ์มันเป็นการ
ใช่
ผลิตซ้ำนะผ่านทั้งในเรื่องของงานเขียนเพียงแต่บริบทในเรื่องของเวลาหรือว่าสถานการณ์อาจจะแตกต่างกันออกไปรวมถึงในปัจจุบันนี้เนี่ยความตระหนักรู้ในเรื่องของ ความเสมอภาคทางเพศความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศเป็นสิ่งหนึ่งที่คน เริ่มที่จะตระหนักรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตื่นตัวนะเพื่อที่จะ กลับเข้ามามองว่าปกป้องสิทธิของตัวเองในชีวิตประจำวันของเรานะคะดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าอันนี้มันไปสัมพันธ์กันหมดนะในระบบโครงสร้างอันนี้ยังไม่ไปถึงโครงสร้างใหญ่กันนะ
<chuckles>
มีแบบเห็นด้วยนะมีก็แบบเห็นโครงสร้างใหญ่แต่อาจารย์เล็กงามสุขพยายามดึงพวกเรากลับมาว่าเอ้ยลองเข้ามาสำรวจในชีวิตประจำวันของเราซิว่ามันมีเรื่องไหนบ้าง เล่มสุดท้ายที่เราหยิบมานั่นก็คือการลุกฮือของถ้อยคำซึ่งเป็นงานเขียนของคุณไกรวรรณ สีดาฟองจริงคนนี้ต้องบอกเลยตอนสมัยที่มีกรุงเทพธุรกิจจุดประกายวรรณกรรมอยู่ติดตามอ่านงานของท่านนี้มากเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีบทกวีจากที่ต่างๆมาแปลลงซึ่งจะไปหามาจากที่เราไม่ใช่เป็นบทกวีที่เป็นกระแสหลักที่เรารับรู้โดยทั่วไปหนังสือเล่มนี้ ทางสำนักพิมพ์สมมุติ ก็บอกเอาไว้ว่าเป็นหนังสือรวมเรื่องเล่าและประวัติของกวีในหลายประเทศที่อาจไม่เป็นที่รับรู้และถูกมองข้ามแต่กลับมีประวัติที่น่าสนใจนะมีทั้งหมด15 คน 15 บทกวีที่เขามานำเสนอ ตอนที่ได้อ่านในเรื่องของข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์แล้วก็พยายามดูอ่านดูในแต่ละบทกวีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นนั่นก็คือมันมีภาวะของผู้ไร้เสียงอยู่นะแต่ทีนี้พอมันเป็นบทกวีแบบนี้ไม่แน่ใจว่าอาจารย์เล็กนะคะเห็น เพื่อกับย้อนไปเชื่อมโยงกับ3เล่มก่อนหน้านั้นอย่างไรบ้าง
ก่อนจะไปเล่มนี้ขออีกนิดเดียวนะคะขอกลับไปที่โซนิตอีกเล็กน้อยเนาะเพราะว่าคิดว่ามันจะทำให้ผู้ฟังได้เห็นชัดเจนขึ้นเนาะเพราะว่าตัวผู้เขียนโซนิตอะค่ะตัวเองก็ได้เจอประสบการณ์กับ
ได้ค่ะ
mansplaining อะค่ะเธอเป็นนักเขียนเนาะแล้วก็มีอยู่ก็คือไปงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะก็มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะมาอธิบายหนังสืออะค่ะให้เธอฟังนะคะทั้งๆที่เขาคนนี้ยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนั้นจบด้วยซ้ำแล้วปรากฏว่าหนังสือที่ผู้ชายคนนี้พูดอะค่ะเป็นงานเขียนของโซนิตเองนะคะ
อืม
มันเป็นตลกร้ายเนาะอันนี้ค่ะ
อืม
ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆให้เราได้เห็นเนาะว่าพฤติกรรม
อาจ จากหนังสือสู่ชีวิตจริง
ใช่ใช่อะค่ะแล้วเราก็จะเห็นเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเนาะ ตอนที่ตัวเองมาเห็นเรื่องพวกนี้อะเราก็ทบทวนตัวเองเหมือนกันเนาะว่าบางครั้งเราก็อาจจะมีพฤติกรรมไม่ต่างกับพฤติกรรมแบบนี้อะ mansplaining อะนะคะอันเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ จะบอกว่าทัชเรานะคะเนาะ
อืม
ได้กลับมาทบทวนตัวเองทีนี้กลับมาถึงเรื่องไอ้การลุกฮือของถ้อยคำที่เลือกเล่มนี้มานะคะเพราะว่าคิดว่ามันจะทำให้เห็นถึงการใช้คำอะค่ะ นะซึ่งภาษามันเป็นอำนาจหนึ่งทั้งในเชิงบวกเชิงลบอะค่ะใช่ไหมคะที่เราจะทั้งต่อสู้ต่อต้านแล้วก็การกดขี่อะค่ะมันมีเหมือนเหรียญสองด้านอะแต่คุณไกรวันเนี่ยค่ะที่คัดเลือกมาให้เราทั้งหมดให้เห็นงานเขียน10กว่าชิ้นเนี่ยแม้ว่าจะมีเสียงผู้หญิงน้อยไปหน่อยเนาะแค่3เสียงอะค่ะแต่ว่านักเขียนผู้ชายเหล่านี้ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเรื่องประเด็นผู้หญิงหรือว่าประเด็นความเท่าเทียมทางสังคมอะนะคะ ก็ คือสิ่งที่นักเขียนเหล่านี้ให้ความสนใจก็คือเรื่องของคนธรรมดาธรรมดาค่ะที่อยู่ในภาวะถูกกดขี่ข่มเหงเขาก็ใช้ถ้อยคำพวกนี้ค่ะมานำเสนอนะคะหรือว่าการบันทึกของนักเขียนผู้หญิงที่เป็นคนทิเบตนะคะเซอริงโอเซอร์นะคะก็เป็นคนทิเบตที่เขาก็รู้สึกว่าการบันทึกการเขียนของเขาเนี่ยค่ะแม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงซะทีเดียวเนาะให้สงครามความรุนแรงจบลงอ่ะแต่การบันทึกของเขาอะค่ะมันก็ทำให้เห็นว่า รัฐบาลจีนอ่ะก็กลัว การกระทำของเขาเนาะที่พยายามที่จะส่งเสียงปัญหาของทิเบตอะค่ะ รัฐบาลจีนพยายามที่จะปิดบล็อกของเขาอะอยู่หลายครั้งนะคะแล้วเขาก็เห็นว่าเราก็อยู่โชคดีว่าเราอยู่ในโลกของออนไลน์สิ่งที่มันทำให้เห็นว่ารัฐก็ไม่สามารถควบคุมเสียงเราได้ทั้งหมดอะค่ะเขาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยที่จะนำเสนอเสียงของคนในทิเบตที่ต้องเจอการกดขี่ข่มเหงโดยรัฐบาลจีนนะคะเราคิดว่าอันเนี้ยมันสำคัญเนาะที่ตัวเองเห็นว่าการอ่านการเขียนอ่ะมันสำคัญยังไงอะค่ะในการที่ สำหรับตัวเองเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือในการต่อสู้อะนะคะ
อืม
ซึ่งโซนิตเองใช้คำว่าภาษาศาสตร์อะค่ะที่จะแบบต่อสู้อะค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ของทั้งหมด4เล่มนี้ค่ะเป็นการใช้อำนาจ ผ่านภาษาค่ะแล้วก็รวมทั้งความรุนแรงด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ฟังแล้ว
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ฟังแล้วกำลังกลับมาทบทวนตัวเองว่าเผลอไผลใช้อำนาจ ช่วงไหนอย่างไรบ้างมันมีแหละมีแน่นอนแต่ทีนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เราจะเท่าทันกับอำนาจที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอำนาจนำ
ค่ะ อืม
หลายๆอย่างในสังคมที่ไม่ว่าจะมาจากโครงสร้างที่มันถูกกำหนดขึ้นไว้นะ หรือว่าอำนาจแบบ
ใช่ค่ะ
Big Brother อย่างเงี้ยไอพี่เบิ้มของเราทั้งหลายเนี่ยนะซึ่งเราก็ไม่รู้แหละ
ค่ะ
อย่างกล้องวงจรปิดนี่ใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็อ่ะ
ค่ะ
มองได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมมันก็สามารถที่จะเป็นได้
ใช่ใช่เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันหนึ่งในตอนนี้ที่เมื่อเช้าระหว่างที่จะมาที่เนี่ยค่ะดิฉันก็คิดขึ้นได้ว่าเฮ้ย AI นี่ก็ใช่นะอัลกอริทึมในแต่ละวัน <laughs> ที่กำหนดเราว่า
ใช่ค่ะ
จะต้องไปเสพอะไรบ้างนะคุณเป็นแบบว่าถูกกำหนดเอาไว้แล้วอะว่าเขาจะ
ใช่
หมายถึงว่าประมวลหรือจะนำสารอะไรให้คุณจะต้องมาเสพในแต่ละวันที่มันขึ้นมาในหน้าฟีดเราในแต่ละวันอย่างเงี้ยเป็นต้นไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเอ่ยแหละก็ซุกซ่อนไว้หมดทั้งในเรื่องของ ทุนนิยมสามานที่มันปรากฏขึ้นในหน้าโฆษณาต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราก็จะเห็นความเชื่อมโยงค่ะทั้ง4เล่มไล่มาตั้งแต่แบบบางทีก็ยังคิดนะว่าเฮ้ยไม่น่าจะเชื่อมโยงกันได้เนอะแต่มันไปด้วยกันได้แฮะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังอะค่ะลองดูกับเพื่อนๆลองจับประเด็นมาสักประเด็นนึงว่าสมมุติเราอยากคุยประเด็นนี้เราไปดูซิหนังสือในชั้นหนังสือของเราเนี่ยมีอะไรบ้างหรือเราอาจจะเห็นประเด็นที่มันผุดขึ้นมาแล้วจดๆไปก็ได้นะนอกจากอ่านสนุกอ่านเอาเรื่องแล้วอ่านเอาประเด็นเนี่ยแล้วเอามาถกกันนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของบริบททางสังคมและวัฒนธรรมรวมถึงชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันได้ด้วยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เล็กงามศุกร์
ใช่ ค่ะ
รัตนเสถียรที่มาร่วมพูดคุยในรายการเกี่ยวกับประเด็นนี้แหละคุณผู้ชายผู้รู้ดีทุกเรื่องหรือว่าคุณพ่อผู้รู้ดีนะคะ เรียกสนุกสนุกก็ได้เรียกแบบเอาขึงขังก็ได้หรือว่าทั้งหมดนี่ก็คือปิตาธิปไตยที่เราอ่านผ่านหนังสือที่เรายกตัวอย่างมาและวันนี้ต้องขอบคุณค่ะอาจารย์งามสุขนะคะที่มาร่วมพูดคุยและขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการหลบมุมอ่านสวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ Thai PBS Podcast ได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ X เพียง search คำว่า Thai PBS Podcast